สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งช่องคนเพิ่น
เลยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
เพิ่นมีเบื้องเดียวนะ
นี่เพิ่นเฮ็ดไปทางนี้นั่งเว้ากันแอมแอมอยู่เฮ็ดหยัง
เอ้ ยสบายดี
อ่าสบายดีเนาะ
เออสบายดี
ขอดมันพ่อแม่พี่น้องเลยนะมาเบิ่งมันน่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ข่อยสิขอดมันแม่ใหญ่
มาเบิ่งมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยสิขอดมันแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่
เป็นจังไดว่าอยากเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากขวัดเบิ่งนะ
เจ้าเชื่อข่อยรอดมันเนี่ยแตกฮอดสายยาวฮอดหานพูนน่ะข่อยก้นขึ้นมาแล้วพูนตรงเนี้ยมั
เพิ่นนะ
<laughs>
นลงไปฮอดจนคันนองพูนลงฮอดนอง
เป็นยังไงขอยไปพากมันก่อน
โอ้ มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องมันยังอันนี้แบบที่อยู่บ่มันมันเมืองหมู่เนาะคอยเด้อเจ้าผู้ชายเจ้าสิ
มือกล้องก็สิตก
นี่เบิ่งแหน่มันไอ้นี่ยังแตกฮอดสายยาวฮอดหันเนาะพูลงไปฮอดรูปหู
ลืมถ่ายยังขวาง
แน่มันแตกนะนี่แน่
เบิ่งแหน่ นี่นี่อันนี้ก็เบิ่งแหน่หัวใหญ่ๆอันนี้
แต่หมูว่าวเนาะ
อันนี้ข่อยก้นขึ้นมาแล้วจะเบิ่งหัว
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้เนาะมันเป็นป้องเนาะแต่มันขี้ดินบ่ถมมัน
เจ้าคิดเจ้าคิดเบิ่งนี่
จะถ่วมติ
<laughs> เจ้าสิซ้ำข่อยเลย
ดินดินบ่เป็นตางามก็งามอยู่เนาะ
ดินแข็งนะพ่อแม่พี่น้องขอดขึ้นใหม่เนาะดินจกใหม่คิดว่ามันจีบยำซ้ำนี่
แต่ว่ามันกับไอเป็นป้องเป็นป้องเนาะมันไอดินบ่งาม
มีเป็นป้อง แต่ว่าจีบซ้ำนี่ดอกเนาะอันกลน
นี่นี่เบิ่งนี่พี่อันนี้กะ
อืม
อ่าลองขุดเบิ่งอยากเบิ่งหัวนั่นแหละ
อืมขุดขุดขุด
ผู้เบิ่งแน่ผู้หน้าผู้มันเจ้าเชื่อก็ผู้มันสิฮอดผู้
ได้เพนว่าบ่ให้ปลูกที่เนาะพี่น้องเอ้ยมันน่าจะด่ามันน่าก็บ่เคยปลูกมันจ้าเทื่อ
เบิ่งเบิ่งข่อยสิขุดให้เบิ่งนี่
อืมเจ้าคอยเด้ออย่ามันกลำกับตัวนี้ได้ <laughs> สุดแล้ว
ผู้เดียว
แน่หน้าแตกบัด
เอ้า
ยังไปดึงนะ
โอ้ยบ่บ่แม่น
มันบ่ชุดมันเป็นป้องเป็นป้องไป
มันยังบ่ชุดหรอกเพราะว่าข่อยบ่อยากขุดไปไกลอะมันต่ำกับตัวนี้
ตำตัวนี้เนาะ
อ่าย้ายหาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวใหม่
เออ
เออเรื่องก้อน
นี่ตัวน้องบ่นี่นี่ตัวนี้
ว่าเนาะอืม
นี่นี่นี่ข่อยสิขุดตัวนี้
ก็ได้เนาะ เงาเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จักว่ามาแต่ยาวฮอดแตกฮอดใส่ยาวฮอดหันบ่จักติ
<laughs> เออ
แต่ว่าชุดแต่ซ้ำนี่บ่จัก
จังว่าแหละลองเบิ่งกับบ่ลองกับบ่ฮู้เนาะ ขุดเบิ่งก่อนเนาะ เป็นจังใด เมื่อต้มกินลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเลย
อุ้ย
ตัวไปลึงมัน
มันชุดได้นี่มันหักมันน้อยๆนึง
เอาน้อยมันก็เป็นป้องเป็นป้องไปได้นะ
จักแล้วบ่เคยขุดเนาะ
เนาะ
เบิ่งมันนี่แหละ ถ้ามันบ่มีก็คือบ่มีเนาะ
บ่มีนะบ่อยากขุดคันหนองนะยันหนองเจิดนี่
ขุดแล้วนะ
คุณนะคลิปหนึ่งคุ้มค่าอยู่แล้ว
<laughs>
น่ะมันชุดแล้วตัวนี้น่ะ
คุณแต่ตัวกระทุมมันจ้ะ
แล้วเนาะเออ
อุ้ย
เจ้าเจ้าบ่เผาลึงอ่ะ
บ่ว่าลึงมันหรอกมึง
อืมแต่ก็ขุดแล้วมันชุดแล้วก็ซับโปะซับโปะแล้วแล้ว ข่อยขี้งออยู่ข่อยสิซับผู้เดียวข่อยนี่ข่อยเว้าอยู่ข่อยเมื่อยอยู่
นี่นี่
ข่อยน่ะสิบ่เฮ็ดหยังดอกพ่อแม่พี่น้องคำว่าคำว่ามันรุ่นนี้เนาะบ่เคยปลูกจักเทื่อ
ไอ้
มันรุ่นนี้มันได้นะเท่าไรก็แม่นข่อยสิปลูกอีกนะ
เพิ่น เพิ่นปลูกใกล้กันเพิ่นเนาะ
ปลูกใกล้กันโพด
ผู้มันย่านทับตัว
แนวเราบ่เคยปลูกเนาะเราก็กะบ่ได้ เนี่ยต้นเพิ่นก็ตะกี้บ่ได้ซ้ำนี่ได้เพิ่นหาก็ขึ้นนั่นช่วงอันฝน เฮงนี่ ฝนเร่งฝนตกลงนี่
อันนี้บ่
ใครเห็นบ่
เห็นอยู่ยังบ่ทันได้ชุดเด้
เจ้าก็ค่อยจี้ที่เจ้าคือบ่ขุดปัวๆโลด
อุ้ยก็ย่านทับมัน
แล้วขุดต้านออกนะกันพ่วงนะขุดเลย
ชุดแล้วชุดแล้ว ชุดแล้ว หัวดีชุดแล้วหัวดี
ขุดเลย
บ่อยากบ่อยากพูดไปไกล
เออเนาะ โอ้เจ้าต้มบ่นี่ป้ากับเจ้าสิกินเบิดน้ำตาลเป็นโล พ่อแม่พี่น้องเอ้ยของคัก
อ้า ข่อยชับแล้ว
ห่าน
นี่หัวหนึ่ง
ห่านห่านห่าน
จักสิแม่นตัวใดน่ะ
ตัวนี้บ่เนาะ
จัก
ตัวนี้อยู่เด้อมันลายได้
นี่นี่นี่ต้น นี่
บ่ตัวนี้มันบ่แม่นมันหักมันบ่ออก
น่ะ เบิ่งข่อยขุดเบิ่งใหม่
คุณเอารถทำตัวซับนะ
อืม
ป้าไปกันเน่ามาคิดนะ
มันพออยู่ได้เนาะขี้ดินเนาะปลูกอยู่เนาะ
อืม
ยังปลูกอีกปีหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สรุปแล้วเฮ็ดขวยตูนมุ้ยเข้าหมายแล้วขวยตูนนี่มันลามออกจากขวยตูนไปจนเบิด มันไม่ได้เป็นปุ่มคือมันรุ่นก่อน
กี้มันตะกี้มันเป็นปุ่มเลยเนาะพูดไปตามกลวยตูนเนาะ
เออเป็นปุ่ม อันนี้มันบ่ได้เป็นปุ่ม
โอ้
หืม
โห มันแม่นเครือเดียวกันอยู่บ่วะ มันชักลงลุมพู
น้ำน้ำทรายเบิ่ง
น้ำเบิ้ง
ทกเบิ่งตัวนี้ก่อน
ทกเบิ้ง
อ่ะตัวนี้ชุดได้เอา
บ้าหลายบ่หลาย
แม่นแล้วพี่น่ะทก
นี่
ตัวนี้ แน่นตึง
คุยเลย คุยเลยจ้ะ
ห้วยบ่เป็นแต่งามงามเนาะ
โอ้เจ้า
ผู้ใด
เจ้าทับมันได้นี่ขี้ไล่แล้วบาทนี่
เนาะสิได้แล้วข่อยกับหูข่อยว่าสิซับงัดตัวนี้ขึ้นบ่
อืม ต้องสิคุยอยู่เลยน่ะ ต้องสิคุยอยู่ตุ่มกะ คุมไพ่ใช่บ่ให้มันเหม็นคนไพ่ โอ้เจ้ากูน้ำตาลลงโอ้ยบักเลงน้อยนี่ อืมอืม
เพิ่นอยากช่วยพวกเพิ่นได้นี่
อืมหุ่นหุ่นเป็นน้องน้องนะหุ่น หุ่น
ไปลงอาบน้ำพู
โบโบ มันสิก้นผู้เดียวคอยนี่ก็ป้าบ่อยากใช่ว่า
คนรัดเช้ารัดแรงเอาเด้ช่วงห่มๆแบบนี้ขุดแถวห่ม
เป็นคนซับปิด
มันงามแต่ทางนั้นทางนี้ ทางนั้นงามอยู่ทางนั้น ล่มเบิด
ทางนี้บ่งามต้นแต่งามหัวเลยเบิ่ง อันนี้
หัวเบิ่งก็หัวติ
เออ
รูปละเพิ่น
ชุดได้ชุดแล้ว
ขึ้นแล้ว
ฟ้าเปิ้นขุดก็เฮ็ดชันคลิก
จากกาแล้วก็ล่างน้ำลอก
เอ้า
ลงเนาะ
เอาต้ม
มันชันลงเนาะ
อืมสั้นเด้
ชันก็พอสิเอาตัวเทิงก่อน
โอ้
อืม
ว่าสิชวนจะปลูกมันอยู่จะปลูกบ่เป็นนะ
เอ้า โอ้ตัวนี้มันเป็นติ่งออกได้นี่นี่เห็นบ่ตัวนี้กะ
เออมันมีโสหัว
เออกู
อ้าวพุดเจ้า
มันไปที่ขุดให้เบิ่ง
เพิ่นปลูกมันข่อยก็สิปลูกอยู่ปีนี้จังว่านะหลอนนี่บ่ได้ว่า จับสิเอา
นี่ทดลองมึงชื่อติ
ทดลองอันนี้นะ
ทดลองนี่มีอยู่สองสามล้าน
จังว่านะถ้าคนเบิ่งเนี่ย
ชาเบิ่งถ้าเห็นหูเงาเดียวนี่แหละ
ปลูกน้ำลังจุนั่นได้ปลูกน้ำลังคายนั่น
มา
อ่ะชุดได้ชุดได้ตัวนี้กะ
ปลูกน้ำลัง ชับมันชุดจับชับแล้วก็
เดี๋ยว
มันยังแน่นอยู่ไหนนี่แน่
อืม
ยังไม่ได้ตีพอดีนี่
ยังทางเหงามัน
โอ้ยเจ้า
เนี่ยมึงนี่
เนาะมันคือ
อ่ะชุดรูปง่ายๆตอนนี้มันมีอยู่สามอันเนาะสี่อันตัวห้าซับออกไปเมื่อกี้
อืมอ๋อ อืม แม่นเนาะ
ตัวได้เฮ้ยปะนี้ยังตัวนี้เนาะ
นี่เด้อืม
มันนี่มันแตกแม่นบ่พี่มาเอาติแม่นบ่ได้เนี่ย
ไปฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไม่อยากพูดไปไกลนะเฮากะ
พี่ แล้วลามมาหับกันแล้วงัดกันได้ตามเบิ่ง
งัดงัดกันบาด ขุดให้เอาเบิดแค่หัวนี่ มันเหงานี่นะหัวนี่แหละ
อืม เหงานี่ให้เบิดแล้ว
เต็มมีดอกหมอจ้ะนี่ จะกินทำใดตัวเตะตัวเตนนี่หรอก
ต้นอุดกันเนี่ยเนาะ
ตัวใส่กัน
ตดอูดแต่ก็ผ่ากวมหัวบัด
จำสีลมบ่
<laughs>
ตายตายพอดีนะ โอ้โหอ่านี่แต่ว่าข่อยว่าว่าเจ้าชุมเจ้าบ่เชื่ออย่างเนี้ยมันยาวฮอดใจแต่ฮอดใจยาวฮอดหันเห็นบ่
เห็นบ่ติ
เม็ดเช้าเราเห็นเขาเห็นจักสิแม่นพันธุ์นี่หรือบ่
เออเนาะแม่นอยู่บ่เนาะ
เนาะ
แต่ว่าเป็นหัวได้ได้บ่ได้เป็นติ่งไงเม็ดเช้า
เป็นหัวยาวแบบนี้แหละ
อืม
อืม
เออตะผูกเจ้าเอ้ยมึงไง
พุ่นน่ะ
ยังอ่อนนุ่มๆเลยเนาะ สุดแท้ ข้อยก็กินแบบนี้แหละข้อยก็บ่เคยปลูกมันเนาะแต่สิได้มาพ่อมันเคยข่อยยามเนี่ยกลัวเนาะ
แล้วชุดแล้วชุดแล้ว
แม่นบ่
ได้มีติ่งน้อยๆอีกนะ
ชุดแล้ว เออมัน
เออ
แต่เก่า
มีติ่งน้อยๆไปเนี่ย
ยามเนาะ
ยามมันดอกแม่นขุดเอาแต่ตัวนั้น
หาตัวน้อยนั่นบางอันก็ซ้ำซ้ำโปรตีน
อืม
มันจะขุดนี่เบิกขนองเจ้าพ่อมุนอยู่แล้ว
โอ้โหตัวนี้หัวนี่เหงานี่เนาะ
อืมเอาเอาน้ำมาจากตัวนี้ อืม
งัดทางกลางฮักคำมันบ่ออก
อุ้ย
หานบ่อยู่ฮัก
<laughs>
ว่าสิเอาเท่ๆอยู่ยาวๆอยู่
พี่เจ้าก็มาชับที่เลย
อุ้ยมัน
เออ
บ่ฮักดอกน่ะมันมันลั่น
เจ้าก็มา
ฮะชับได้
ซื่อ
มีอีกได้จะชับหัวมันอีกเลยฮัน
ทางลุมหั่น
มีเด้อบ่
มี
มีอยู่ลุมฮะ
โอ้ว่าได้ได้นี่นึงมันพูดเหน็บเนี่ยเนาะ
อืม
เจ้า
ข่อยว่าเบิดเด้อนะ
บ้ายังบ่เชื่อข่อยอยู่บ่ห่านน่ะโอ้ย
บอนดุมนี่ เออแม่นอยู่แม่นอยู่ โอ้ยละ
ห่านบ่เชื่อข่อยบ่ข่อยเว้าอยู่
เฮ้ยน่ะ
ว่าอยู่มันเน้นนี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวเทิงก่อนเออ
ชับออกเนาะ
แข็งโพดเห็นว่ากะ เออ เอออยากได้ลายดอกเจ้านี่
ข่อยก็บ่เคยขุดมันเนาะ
ปุ๊ดพ่อแม่พี่น้องเมา
อู้
เยียบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หัวบักใจเนาะ
ตั้งเทียบกับแอวเจ้ามึงก็ เทียบกับแอว
เนี่ยมันก็เพียงนี้แหละ
เออ
เจ้าเจ้าก็สูงอยู่เนาะ
โหเบิ่งแน่เบิ่งแน่งะมันเงาเดียวเบิ่งแน่
นี่ ยังไม่ได้เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เงาเดียวยังบ่ได้เบิดนะ
ยังบ่ทันได้เบิดอยู่
เอาไอ้ตัวมันฟูอยู่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจเนาะมีจนาบรรณาก็ดีใจอยู่เนาะ
นี่ตัวนี้
เออตัวนี้เป็นหัว
ตัวนี้เป็นติ่งเป็นหัวออก
เป็นติ่งนี่เราตัวนี้กะ โอ้ที่ที่แต่เจ้าชับอย่างนี้ได้อนี่จะล่างคักเด้อจะต้ม คือหวยปลูกเนาะ
เออ
หวยปลูกหวยเคิม <laughs> พอชินั่งชงทำเงากุ้มคอมแล้วข่อยนี่
โอ้ นี่นี่นี่เบิ่งแน่ตัวนี้กะ
โอ้ยังลายบลายเงาเดียวแน่พอตาเอ้ยมันข่อยนะ
เอามาเบิ่ง
แน่ ไปว่านะ ทำมันคัก
พี่หนา
วันนี้แหละ
พี่หนาเจ้าไอ้ป้านไม้เด้อขนองเจ้า
ปลูกมันอย่างกันหนองแนวมันได้
คนที่
<laughs> ย่ำน้ำมันบ่ได้เป็นปุ่มย่ำยังว่างัด
ว่าปลูกใกล้กันโพดเนาะ
นี่มันเติงย่ำอืม
ปลูกใกล้กันนั่นน่ะเทือนไปถึงกัน
ซับกันมั่วชั่วนะ
ตัวใดตัวยาบัด ข่อยข่อยที่นั่งอีต้นมันได้ข่อยเมื่อยเช้าเมื่อยแล้ว
ผมดิ
หากมันบ่ห่มเนาะคือเขาสิกลนเบิดเนาะมันก็ต้องลนเบิดอยู่แล้ว
เออ หล่นเบิด
ข่อยสิบ่ได้ถิ่มแน่ลำนี่ข่อยสิไปปลูกใหม่ได้นี่
เอาไว้ปลูกเด้อ
ไปปลูกใหม่
บ่ได้บ่ ชุดแล้วชุดแล้ว
เออ มันชันเนาะตัวนี้เนาะ
อีสัน
ชันลงเนาะ
หักแก้วเด้
อุ้ย เออ
นี่
โอ้บางแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันน่ะ
เบิดแล้วบ่
ไปแล้วโอ้หลายทนควรเติบอยู่เนาะน่ะเนาะ
หมดแล้ว มึงแน่เงาเดียว
เงาเดียว
โอ้เตอคัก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 
คัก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 
โอ้พ่อตาเอ้ยมันข่อยคักคักคักเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้เรื่องให้เอาจนหดผู
ตัวนี้คุดเลย
ลามทั่วเบิด
กินมาได้ตัวนี้
ตัวนี้สุดเด็ดดิ
เออสุดเลยเนาะ
เบิดแต่
เน่เงาเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทำขี้ต้ม
เงาเดียวสามสี่กินสามสี่ต้ม
บ่อยากนึกภาพเนาะบาดเพิ่นกลนเบิดพุ่นมันเพิ่น คันหนองเพิ่นจักสิช้ำใด บ่อนเพิ่นขุดยันกิ้งลงพี่เบิดนี่ชานนี่ยันบ่เหลือดอกชานนี่ ไอ้เพิ่นเฮ็ดยันขี้ดินเจินลงนะ
เพิ่นใส่อันมินโพดเนาะ
บัดนี้ยันเจินเบิด
คนมาชี้แล้วคนลงชี้เลยแล้ว
กลไปฟังนั่นบ่
คนไปที่เลยเนาะอ้าวเจ้าก็
คนฟัง
อืม
ฮักเอาแม่แบบนี้ครับเอา เจ้าสิมือต้ม